Happy birthday to you. Happy birthday to you.
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณแม่มาแชร์ค่ะมื้อนี้คุณแม่ได้มาร่วมอวยพรวันเกิดให้อีหลาอาอาย คนเก่งนะคะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ซึ่งตรงกับวันเกิดของอีหลาอาอาย วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าห้าห้า นะคะ ครบรอบ สิบสอง ปีเต็มของคนเก่งของแม่ๆค่ะ อีหลาอาอายขอให้มีความสุขความเจริญ มุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยเดินทางตลอดปลอดภัย และก็ขอให้ดังๆปังๆไปทั่วโลกนะคะ ให้มีแต่คนฮักคนเมตตา มี เอฟ ซี แฟนคลับให้กำลังใจทุกเวที ภาพพ่อจ๋าเฮงๆปังๆพร้อมกับทีมงานเสียงวิหคทุกๆชีวิตนะคะ สุขสันต์วันเกิดจ้า ตอนนี้อีหลาอายครบรอบ สิบสอง ปีเต็ม และก็มีแต่ความโชคดีบ่ว่าสิไปเวทีใดตามที่เฮาได้เห็นกันนั่นล่ะค่ะ สุดยอดความปังความดังเลยนะคะ วิกแตกทุกสถานที่เลยก็ว่าได้เนาะค่ะ ถึงสิมีฝนตกแน่บางพื้นที่นะคะ แต่นั่นก็บ่ได้เป็นอุปสรรคในการที่สิไปทำการแสดงหรือว่าการที่ เอฟ ซี แฟนคลับสิไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีตามที่เฮาได้ติดตามมานะคะ ฤดูกาลนี้เฮงๆปังๆเลยนะคะ และอีหลาอาอายก็มาแต่ละชุดนี่สวยงามมากๆ ความเป็นตาฮักตาแพงก็มีให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกเวทีเลยนะคะ และทุกท่านก็มอบความฮักให้บ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีหรือว่าไปให้กำลังใจด้านหลังเวทีนะคะ ของฝากของต้อนของกิน โอ้ย เยอะแยะมากมายค่ะพี่น้องค่ะ ความฮักบ่มีลดน้อยถอยลง มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสำหรับความฮักที่แฟนคลับได้มีให้ มีหลายๆท่านได้คุยหลังไมค์กับคุณแม่คือกันนะคะว่าปีนี้น้องอาอายปังมากๆ ปังกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาแม่นค่ะ เฮาก็ได้เห็นแล้วนะคะ ทุกเวทีเลย ความฮักความแพงมีให้เต็มร้อยนะคะ แล้ววันเกิดปีนี้อีหลาอาอายก็ได้ออกมาโพสต์ตั้งแต่เช้าเลยนะคะว่า สองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งทับสองห้าห้าห้า สุขสันต์วันเกิดสำหรับฉัน สติกเกอร์หัวใจ และก็บอกว่าวันเกิดปีนี้ขอให้ตัวเองมีความสุขมากๆ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา แอดแท็กขอให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่คนรักคนเมตตา ร่ำร่ำรวยรวย เงินไหลมาเทมาสาธุว่าซั่นนะคะ แม่นค่ะ ก็ขอให้เป็นตามที่อีหล่าปรารถนาก็แล้วกันนะคะ ความฮักความเมตตาของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับมีมากมายเลย บ่ว่าสิเป็นทางประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ และหลายๆท่านก็เข้ามาอวยพรให้นะคะ ขอให้หนูมีความสุขมากๆในทุกวัน ขอให้หนูประสบความสำเร็จทุกอย่าง ขอให้เป็นเด็กน้อยที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป ขอให้หนูมีชื่อเสียงโด่งดังตลอดไปนะจ๊ะคนเก่ง อันนี้เป็นความคิดเห็นหรือว่าคำอวยพรจากแฟนคลับที่เข้ามาอวยพรใต้โพสต์ของน้องอ๊ะอายนะคะ บางท่านก็บอกว่าให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐใดหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน มีความสุขมากๆนะคะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะคนเก่ง ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมดังปรารถนานะคะ สุขสันต์วันเกิดนะเด็กน้อย สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ ขอให้มีแต่คนรัก คนเมตตาหนูเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นน้องก้อนเมฆนะคะ ที่มาอวยพรวันเกิดให้อีหล่าอ๊ะอายเนาะ มีแต่คำอวยพรดีๆ มอบให้อีหล่าอ๊ะอายเนาะค่ะ คุณแม่ก็ได้เข้าไปไล่อ่าน ยิ้มไปอ่านไปนั่นแหละค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตดังหวัง ชื่อเสียงโด่งดัง มีคนรักคนเมตตา สุขภาพแข็งแรงนะคะนะคะ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ที่เพิ่นมีความฮักให้อีหล่าเนาะ เพิ่นเข้ามาอวยพรวันเกิดให้นะคะ บางท่านก็บอกว่าสุขสันต์วันเกิดค่ะ น้องอ๊ะอาย สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจนะคะ ชื่อเสียงก้องไกลไปทั่วโลก มีความสุขตลอดไปสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ หลานรัก ลุงโต้ง ขอให้หนูมีความสุขมากๆ เป็นที่รักของทุกคน มีแฟน แฟน เมตตาหนูแบบนี้ตลอดไป มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลก เป็นเด็กดีของพ่อจ๋าของทุกๆคนนะลูก อันนี้เป็นคำอวยพรจากลุงโต้งนะคะ มีโพสต์อวยพรวันเกิดอีหล่าอ๊ะอาย คุณแม่เข้าไปอ่านแล้วก็น้ำตาซึมตามเลยนะคะ เป็นโพสต์ของพ่อจ๋านกพงศกรค่ะ ที่โพสต์อวยพรวันเกิดให้ลูกสาวนะคะ พ่อจ๋าเพิ่นก็ได้โพสต์ออกมาอวยพรว่า เบิร์ธเดย์นะลูก พ่อไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่าคำว่า รักหนูเหลือเกิน ขอให้หนูโบยบินให้มีความสุขนะลูก สกุณาพร ลูกของพงศกร วันแรกรักยังไงวันนี้รักมากกว่าเดิม ของขวัญของพ่ออาจน้อยนิดกว่าคนอื่น แต่ความรักที่พ่อมีให้ลูกไม่แพ้ใครในโลกนี้ เป็นเด็กดีของพ่อจ๋านะลูก อันนี้เป็นคำอวยพรของพ่อจ๋านกพงศกรนะคะ ที่เพิ่นเข้ามาอวยพรวันเกิดให้ลูกสาวด้วยความฮักความแพงนะคะ และเพิ่นก็มีข้อความต่อไปอีกนะคะว่า พ่อเทิงพิมพ์เทิงไห้ครับ ผมลูกของผมคนเดียวก็คือสุดๆแล้ว อันนี้เป็นความคิดเห็นของพ่อจ๋าที่พิมพ์ใต้โพสต์เจ้าของเนาะค่ะ จากมื้อนั้นถึงมื้อนี้เฮาก็ได้รับทราบกันเนาะค่ะว่าพ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นมีความฮัก ความแพง ความหวังดีให้ลูกสาวส่ำใด นับจากที่เพิ่นไปรับมาสู่บ้านเสียงวิหคแม่นบ่ค่ะ ช่วงหลังๆเฮาอาจสิบ่ได้เห็นบนเวทีที่พ่อจ๋าลูกจ๋าได้ขึ้นนำกัน แต่นั่นก็บ่ได้หมายถึงว่าเพิ่นสิบ่ฮักนะคะ เพิ่นก็ยังฮักกันคือเก่า ณ ปัจจุบันนี้อีหล่าเก่งแล้ว ขึ้นเวทีได้โดยที่บ่ต้องมีพ่อจ๋าอีหล่าก็เอาอยู่นะคะ รวมถึงย่านุแล้วก็ยายสาที่คอยดูแลเทคแคร์ แล้วก็มีพี่เลี้ยงเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ คอยดูแลซอยกัน กับการที่รอรับกำลังใจด้านหน้าเวทีจาก เอฟ ซี แฟนคลับหรือว่าแม่ๆนะคะ ดีใจนำหลายๆค่ะ ช่วงนี้อีหล่าปังแฮงดังแฮง บ่ว่าสิไปเวทีใดๆ เอฟ ซี แฟนคลับล้นหลามด้านหน้าเวทีเลยนะคะ ช่วงอีหล่าสิขึ้นร้องเพลงแม่นบ่ค่ะ ดีอกดีใจนำเนาะพี่น้องได้เห็นบรรยากาศแบบนั้นนะคะ คลิปนี้คุณแม่ก็มาร่วมอวยพรวันเกิดให้อีหล่าอ๊ะอายกับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนำค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า